เอาละครับผมสวัสดีที่ช่วงเวลามาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีรับอนันต์นะครับผมอันนี้เป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับผมที่อัปเดตที่อัปเดตสุดแล้วล่ะครับผมก็คือดูคอนนะครับผมแล้วก็ตัว ตำรวจเกาหลีพยายามระงับทรัพย์สินของ Luna Foundation Guard นะครับผมของพวกเขาพร้อมบ่งชี้ว่าเงินทุนถูกยักยอกภายในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับเกี่ยวกับที่เราสงสัยมาโดยตลอดนะครับหรือไม่กองทุน ไอ เอฟ จี ถูกทั้งหมดถูกควบคุมโดย Terraform Lab ทั้งหมดนะครับและตอนนี้ Terraform Lab ของเกาหลีนะครับผมโดนเรียบร้อยแล้วนะครับผมในตอนนี้ก็ Korean Police นะครับผม Move Freeze Luna Foundation Guard นะครับผม Access Report ที่เกิดขึ้นนะครับผม Asset Report ทั้งหมดนะหลายคนบอกว่าผมจะอ่านใน Twitter เพื่อมาเล่าให้ฟังนะหลายคนคงไม่เข้าใจนะผมว่า Twitter ที่ผมอ่านเนี่ยมันคือ Insight ข้อมูลเท่าที่คุณจะสามารถรับรู้ได้นะผมนั่นหมายความว่ามันเร็วมากๆนะครับผมแล้วคนบอกว่าอ่านใน Twitter แล้วมาเล่าให้ฟัง มึงลองไปอ่านใน Twitter สิแล้วมึงก็มาเล่าให้ฟังบ้างสิวะมึงจะเข้าใจไหมมัน insight ไว้ ประมาณนั้นแหละครับผม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่อ่านในเว็บนะจริงๆเราอ่านทั้งสองส่วนนะครับผมแล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับผมเพื่ออ่าได้ฟังถึงข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นนะฮะ และแน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้นะ ตำรวจโซลนะครับกรุงโซลนะได้แบนนะครับผมแล้วก็พยายามป้องกันนะครับในส่วนของการที่จะเคลื่อนย้ายทรัพย์สินนะครับผม freeze นะครับผมตัว Luna Foundation Guard ทั้งหมดนะครับเท่าที่ freeze ได้นะครับผมนั่นหมายความว่า ตัวดูคอนโดนจับแน่ๆนะครับผม Terra ยู เอส ที ทั้งหมดนะครับผมที่มีความสูญเสียไปทั้งหมดก็น่าจะโดน ล็อกไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ Grim Reaper ก็น่าจะจัดการตรงส่วนของที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเช่นไอตัว Bitcoin นะครับผมที่มีการ บี ที ซี ที่มีการเคลื่อนย้ายนะฮะก็น่าจะมีการล็อกไว้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะล็อกได้ขนาดไหนนะผมเพราะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะย้ายเข้าอ่า asset อื่นนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นมันมี Gemini กับ Binance Binance ซึ่งมันออกย้ายออกไปแน่นอนนะครับผมแล้วก็ Gemini เนี่ยอาจจะสามารถล็อกได้หรือเปล่าต้องดูนะครับในปัจจัยที่เกิดขึ้นนะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟังนะครับผมตอนนี้นะณเวลานี้นะครับผมก็คือ ตัว Luna นะครับ เป็นไปได้อย่าเข้าไปซื้อณเวลานี้เด็ดขาดนะครับป้องกันความเสี่ยงของตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมนี่เตือนอันที่หนึ่งนะอันที่สองคือ Anchor นะครับผมตอนแรกผมเข้าใจว่า Binance จะดึง Anchor เข้ามานะผมซึ่งผมเข้าใจไม่ผมคิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดหรอกเพราะว่าโอกาสในการเคลื่อนย้าย chain ของมันนะมีสูงมากนะครับผมเพราะว่าตัวเดิมมันใช้ไม่ได้ละ อ่า Binance พยายามดึงรับลูกนะครับหลายๆหลายๆเจ้าเข้ามานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมที่เกิดขึ้นก็คือมันมีโอกาสที่ย้ายไปใน chain Binance สูงนะครับผมและอันนี้นะจะเป็นสิ่งสำคัญนะผมที่เราต้องมาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายปัญหามันคืออะไรนะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมตอนนี้จับตาดูนะครับผม เอ็ม ไอ อาร์ Anchor แล้วก็ Luna นะผม Mirror Protocol นะครับผม R Anchor Protocol นะครับผมแล้วก็ Luna นะครับผมจับตาให้ดีนะตอนนี้นะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดใน Mirror Protocol นะครับผมกับตัว Anchor ก็คือมันอยู่ในอ่า ระบบคล้ายๆกันนะฮะซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือ ถ้ามันยังไม่มีการเคลื่อนย้ายออกนะผมหรือย้ายออกจากระบบ ที่มันควรจะต้องย้ายนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะจับตาดูสามตัวนี้นะครับผม เอ็ม อาร์ เอ เอ็น ซี Luna นะครับผมพยายามอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับผมป้องกันตรงส่วนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้พยายามจับตามองข่าวสารที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะว่าอะไรครับ เราได้เห็นนะผมการที่เขาแจ้งเตือนมาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมานะแน่นอนผมผมเห็นข่าวแหละนะแต่ผมก็ไม่ไม่ได้สนใจมากฮะเพราะว่า นอนฮะ ให้เลยเยี่ยมยอดไปเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็คิดว่า มันจะทำให้เป็นผลลบต่อระบบทั้งหมดของ Luna ได้นะครับผมและถ้าเกิด Luna Foundation Guard โดนบล็อกไปโดนปิดไปนะครับผม คนที่มีโอกาสในการ fork มันใหม่นะผมมันไม่ใช่ คือทีมงานทั้งหมดของมันน่ะ คุณต้องเข้าใจกันนะระบบที่มันทำเนี่ยของ Terra มันไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยนะมันคือระบบเผด็จการนะครับผม เผด็จการนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าโดคอนโดนจับปุ๊บ Luna ทั้งระบบมีโอกาสร่มสูงมากนะครับผมมันไม่ใช่แบบว่ามัน fork ได้เพราะว่าดูคอนโดนจับแล้วคนอื่น fork ตามนะมันเป็นไปได้ยากพอสมควรนะนี่ต้องฟังก่อนนะฮะระวังไว้นะ แล้วเขาจะบอกทำนิ้วทำไมทำนิ้วทำไม ระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงกิจกรรมนิดนึงนะฮะในส่วนของอ่า B-Box Global Embassy Campaign นะครับผมซึ่งอันนี้นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะนี่เป็นเป็นป้ายโมอ่า B-Box นะครับผม Global Embassy นะครับผม Ambassador นะเราขับเคลื่อนโปรเจกต์นะครับผมทำงานง่ายๆในเกมที่ผ่านมานะคือเอาง่ายๆคือติดตามนะฮะกดเข้าไปฮะติดตาม มันมีอะไรให้เราทำอ่ะเราลองไปทำดูได้นะฮะเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นกิจกรรมอันนึงนะที่น่าสนใจนะผมผมเน้นกิจกรรมที่มีการแจกโอ๊ตนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอ่อมันมีโอกาสในการที่เราจะ มีในอนาคตอ่ะเรามีโอกาสที่จะทำอย่างอื่นได้เยอะขึ้นนะนะซึ่งมันก็แน่นอนนะว่า เรา เราอย่าคิดแค่เพียงด้านดีอย่างเดียวนะเราคิดด้านลบด้วยนะฮะเพราะว่า Galaxy มันอยู่ในโปรเจกต์ Galaxy นะผมสามารถไปเคลมได้นะซึ่งแน่นอนที่สุดผมผมจะมักจะมองถึงด้านลบเสมอนะฮะในทุกๆโปรเจกต์นะฮะ แล้วก็หลายคนบอกนี่คิดแต่ด้านลบอย่างเดียวเลยยังไงกัน คือผมต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับผมว่าผมค่อนข้างเป็นห่วงในการลงทุนของทุกท่านนะครับแล้วก็ผมไม่ค่อย อ่า คือทุกทุกอย่างมันมีสองด้านแล้วผมก็อาจจะมองอ่าทั้งสองด้านให้คุณฟังแต่ผมจะมองด้านที่มีโอกาสเป็นไปได้ในความเสี่ยงเยอะสุดให้คุณดูก่อนถ้าคุณตัดสินใจว่าโอเคมันไม่มีปัญหานั่นเป็นสิทธิ์ของคุณผมไม่ได้ว่าอะไรแต่นั่นคือจุดมุ่งหมายในการทำนะครับผมแล้วก็ผมก็มองว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมันเป็นมันเป็น สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถที่จะมาเปรียบเทียบกับความรู้สึกของคุณได้ว่าเฮ้ยโอเคหรือเปล่านะครับหรืออยากอยากเข้าไปเพราะว่าเอ่อมีคนคนนึงมาบอกคุณว่าอันตรายนะ แต่มีมีหลายคนบอกว่าเอ้ยเสี่ยงดิเสี่ยงดิเสี่ยงดิ <laughs> ก็เป็นสิทธิ์ของคุณไม่มีใครว่าคุณเออผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่า ผม เอ่อ มี box เรียบร้อย นี่คือมี box นะครับผมเราใส่เข้าไปใน box รวมเข้าไป ก็บทระบุ บี เอส ซี นะครับที่ของคุณนะฮะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าน่าสนใจ นะฮะเพราะว่าคือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมแนวแนวนี้นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมที่เราไม่ต้องแบบ วุ่นวายขนาดนั้นนะนะเข้าใจคำหมายของผมใช่ไหมครับผมว่าคุณไม่ต้องวุ่นวายขนาดนั้นนะเนี่ยมันสามารถเข้ามาบินได้เลยนะฮะเนี่ยปึ๊บ กดเสร็จปุ๊บทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนะมินได้เลยเปล่าวะไม่เดี๋ยวมันต้องเป็นแคมเปญ bridge ใช่ไหมต้องรอก่อน ได้แล้ว รอไปก่อนนะฮะ ก็น่าจะ น่าจะเสร็จภายในระยะเวลาสามสิบเจ็ดวันที่เหลือ เดี๋ยวนะอ๋อได้รับยี่สิบสี่ชั่วโมงเสร็จสิ้นภารกิจอ๋อหมายความว่าทำเสร็จปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะได้นะครับผมอันนี้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้นะโอเคครับสรุปให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับใครฟังไม่ทันช่วงต้นนะครับผมอ่าโดคอนมีโอกาสโดนจับไม่ใช่มีโอกาสโดนจับตอนนี้คงโดนเข้าโดนจับแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็อ่าคงจะมีการไล่เลียงการยึดทรัพย์ต่อไปนะครับผมคงมีโอกาสไหมที่โดคอนจะย้ายเข้าอ่า hardware wallet นะครับผมมีสูงนะครับผมเพราะว่าถ้ามันย้ายเข้า hardware wallet เนี่ย คือถึงถ้ามันโดนจับไปปุ๊บแล้วมันมันไม่ตายเนี่ยมันก็อาจจะออกมาแล้วเอา hardware wallet ไปใช้ต่อได้ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้า ไหวพริบเขาดีพอนะแต่แน่นอนที่สุดเขาอาจจะโดนซ้อมโดนฆ่าในคุกหรือทำอย่างอื่นในอาจจะเป็นไปได้นะผมซึ่งสุดท้ายแล้วเขาอาจจะทนไม่ไหวก็ต้องคายคายออกมานะ แต่ผมคิดว่า เขาห่วงชีวิตมากกว่าแหละนะยังไงเขาต้องคายมันออกมาแน่นอนนะครับผมก็ต้องดูสุดท้ายแล้วว่าโดคอนจะใช้ไม้ไหนในการดำเนินชีวิตของเขานะครับผมยังไงก็ตามนะฝากไว้นะครับผมสามตัวอันตรายนะเมอร์สลูน่าอันโคนะครับผม เป็นไปได้เรามาระวังนิดนึงนะอ่าผมบอกส่วนดีนิดนึง อันโคมีโอกาสที่จะย้าย chain ไป บี เอ็น บี นะครับผมแต่มันอาจจะย้ายไม่ทันนะฮะอันนี้ต้องเป็นอันหนึ่งที่เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับผมในการเข้าถึงครองนะครับผมเอ่อสำหรับใครที่ไปดูนะครับผมส่วนซัพพลายเออร์หนึ่งในสามที่มีคนมีวาฬเข้ามากวาดนะครับผมผมบอกเลยนะว่าวาฬที่เข้าไปกวาดเนี่ยมันก็คือไอซีซี่นี่แหละที่ไปเข้าไปกวาดนี่แหละนะครับผมประเด็นก็คือ เอ่อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะตลาดด้วยแหละครับผมอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาป้องกันเขาพยายามป้องกันเท่าที่ป้องกันได้แล้วนะ สำหรับใครที่ สวมตัวเข้าไปอีกมันไม่มีทางรอดแล้วนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงเป็นสิทธิ์ของคุณนะผมไม่มีอะไรผมไม่มีสิทธิ์จะไปว่าคุณอยู่แล้วนะเป็นเงินของคุณนะแต่ย้ำเลยนะอย่าคิดฆ่าตัวตายเด็ดขาดนะเว้ยเพราะครั้งนี้เป็นสิทธิ์ที่คุณเลือกเองนะเพราะมีคนเตือน ทุกคนเตือนเหมือนกันหมดนะผมไม่มีใครไม่เตือนนะถึงแม้ทุกเอ่อถึงแม้หลายๆคนจะลงนะครับผมจะลงเล่นนะฮะเพราะ คืออย่างผมเนี่ยเงินเย็น ศูนย์ห้าตัวเงี้ยคือกูขายตอนนี้กูก็กำไรแล้วอ่ะ หรือกูไม่ขายกูก็ไม่ได้ขาดทุนอ่ะนี่คือความเป็นจริงนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะ โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ